สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมจะเคลียร์สองเครื่องนี้ส่งลูกค้าให้เสร็จนะครับ เครื่องมือสองที่ลูกค้ามัดจำไว้แล้วเนาะ เครื่องนี้คุณพ่อมัดจำไว้ 900 นะครับ คุยกับคุณพ่อไว้ 8,900 ก็ผมจะจัดเข้าระบบแซม 3 แล้วก็บดแกลบด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไล่เช็คมอเตอร์ ตัวนี้ผมกำลังเช็คมอเตอร์อยู่นะครับ ตัวนี้ขายให้ลูกค้า 10,500 นะครับ 10,500 ลูกค้ามัดจำมาแล้ว 1,000 ติดชุดร่อน แล้วก็จัดเข้าระบบงานหนักนะครับ ระบบสีผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไล่เก็บมอเตอร์วันนี้ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เครื่องมือสองนะครับ สั่งทำได้ เครื่องนี้หัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่กี่เครื่องเอ่ย ตอนนี้เหลืออยู่สี่เครื่อง เครื่องสีเขียวตัวนี้นะครับ แล้วก็สีส้ม ตัวนี้คุยกับลูกค้าไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่คอนเฟิร์ม ตัวนี้ที่จะมีชุดร่อนหน้าด้วยนะครับ จัดเข้าระบบงานหนัก แล้วก็สีบด ส่วนหัวพวกนี้นะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะ ตัวสองตัว สามตัวนะครับ แล้วแต่งานสั่งทำนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ว่ามอเตอร์มันเป็นยังไง ใครที่อยากได้นะครับ เครื่องมือสองที่สีงานหนักๆได้นะครับ แล้วก็สีได้ทั้งวัน เดี๋ยวผมจัดเข้าระบบงานหนักตัวนี้ จบแน่นอนนะครับ ก็ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เครื่องมือสอง แป๊บเดียวนะครับ ถ้าผมทำเสร็จ ส่วนมากถ้ามีงานซ่อมก่อน ผมก็จะไปงานซ่อมก่อนนะครับ หัวนั้นนะครับ ตัวสีทองทองนี่นะครับ ผมจะทำหัวสีไปให้คุณพ่อที่อยู่กุมภวานะครับ คุยกับแกไว้นานมากแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำไปสักทีนะครับ ก็คือเทิร์นกันไปเลยนะครับ ผมจะทำไปแล้วเอาไปตั้ง แล้วก็เทิร์นให้แกเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ เครื่องไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะครับ ถ้าผมทำแล้ว ก็แล้วแต่การสั่งของลูกค้านะครับ ว่าจะติดอะไรบ้าง เสริมอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่มันแพงขึ้นก็ส่วนที่เราใส่พิเศษขึ้นมาแค่นั้นเอง เมื่อวานผมเช็คมอเตอร์ตัวสีฟ้านะครับ มันเหมือนมี ขดลวดขยับ ผมก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนเอาตัวใหม่มาเทสนะครับ ก็เดี๋ยวไล่จบนะครับ สองตัวนี้วันนี้ได้แพ็คส่งแน่นอนครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เครื่องมือสองนะครับ ก็ถ้าไม่อยากให้หลุดนะครับ ก็รีบเลยนะครับ อยากได้เครื่องไหนก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับ 0951697772 นะครับ อยากได้แบบไหนใช้งานแบบไหนนะครับ โทรมาปรึกษาผมก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ